Vlad and Niki.
ผมชอบลูกบอล ใช่ ว้าว เจ๋ง ลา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 ดูสิว่าผมมีอะไร ว้าว ผมชอบจัง เย้ หาคริสต้องการความช่วยเหลือ นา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  เกิดอะไรขึ้นครับ
คริสอยากได้รถคันใหม่น่ะ
ไม่มีปัญหา
นั่นมันอะไรน่ะ
อาฮ่า
ขอบคุณนะวลาดี
ไม่เป็นไรครับแม่ ผมอยากเล่นลูกโป่งช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย หา นิกกี้ต้องการความช่วยเหลือ นิกกี้ เกิดอะไรขึ้น ผมอยากได้ลูกโป่ง ไม่มีปัญหา หา ทาดา ขอบคุณนะวลาดี ด้วยความยินดี นิกกี้
ดื้อดื้อลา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  แม่ชอบไอศครีม เฮ้ย ไอศครีมของแม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หา แม่ต้องการความช่วยเหลือ
<laughs> หา
สวัสดีครับแม่ ให้ช่วยอะไรไหมครับ
แม่อยากได้ไอศครีม
ทาดา
แม่อยากได้ของจริงตั้งหาก
ไม่มีปัญหาครับ นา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  ฮึบ
ว้าว ขอบคุณนะวลาดีก อร่อยจัง
บายบายครับ ผมอยากได้สลามใหม่ ช่วยด้วย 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 หา มีคนต้องการความช่วยเหลือ เกิดอะไรขึ้นน่ะนิกกี้ ผมอยากได้สลามใหม่ โอเคได้ ย่า ทาดา ว้าว นิกกี้ นี่มันสลามผีตัวจริงแล้ว ใช่ มาเปิดกันเถอะ
Run!
เจ้าสลาม นิกกี้ ช่วยด้วย ไม่ สลาม อย่าเข้ามาในบ้านของเรา ผมชอบสลาม ลูกอม โอ้ เย่ วลาดดูนี่สิ โห เจ๋ง มีคนต้องการความช่วยเหลือ เกิดอะไรขึ้น
คริสอยากได้รถใหม่
ไม่มีปัญหา ฮ่าฮ่า นี่ของนาย
ขอบคุณนะวลาด
ด้วยความยินดีครับแม่ ต้องมีลูกบอลมากกว่านี้ ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
มีคนต้องการความช่วยเหลือ นิกกี้ เกิดอะไรขึ้น
ผมอยากได้ลูกบอลเพิ่ม
อ๋อ ได้เลย
โห เจ๋งไปเลย อ้า อ้า ขอบคุณนะวลาดีด้วยความยินดี นิกกี้
ดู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 หา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้ว
ฮะมีคนต้องการความช่วยเหลือ
ย โอ้ นั่นมันอะไร
อยากกินอะไรไหมครับ
แม่อยากกินพิซซ่า
โอเคครับ
มันเล็กเกินไป
ไม่ต้องห่วงครับ
โห ฮ่าหนักจังเลย โอ้ โห นี่มันพิซซ่ายักษ์
โอเคครับ จัดไป
โอ้ น้ำอัดลม ขอบคุณนะวลาดบ๊ายบาย
บายครับ แฮ่แฮ่แฮ่ ผมอยากได้ไดโนเสาร์ตัวเป็นๆช่วยด้วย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 
นิกกี้ต้องการความช่วยเหลือ
เกิดอะไรขึ้นผมอยากได้ไดโนเสาร์ใหม่ได้หายห่วงเลย นิกกี้มันคือไดโนเสาร์ของจริงใช่แล้วมาเปิดกันเลย โอ้พระเจ้า เจ้าไดโนเสาร์มัมมัมสิ วู้ อะไรนะ นี่มันเวทมนต์ของจริงเลย